ทุกท่าน วันนี้พามาชมนะคะสำหรับคลิปนี้พามาชมสนามเด็กเล่นนะคะภายในสวนสมเด็จจ้า สวนสะพังทองนะคะ มีหลากหลายชนิดหลายหลายเครื่องเล่นนะคะ ทางโน้นก็มีนะคะไกลๆโน้นก็มี เยอะแยะเลยนะคะ เยอะมากๆเลย จะพาไปดูเรือนะคะ ดูเรือ ทางโน้นก็มีนะคะ ของเด็กเล่นทางโน้นก็มี ทางโน้นก็มีนะคะ นี่เยอะเลย เยอะมากเลย หลากหลายชนิด หลากหลายเครื่องเล่นนะคะเสาร์อาทิตย์นี่เด็กเต็มเลยนะคะนี่เด็กเล่นกันเต็มเลยนะคะเสาร์อาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกแล้วก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านค้า ร้านค้าพอเวลาหิวเด็กๆหิวก็จะมีร้านค้าขายเครื่องดื่มขายขนมนะคะ เดี๋ยวมาชมตรงนี้นะคะ มีเรือนะคะ มีเรือด้วย ตรงนี้จะเป็นที่เรือ เวลานักท่องเที่ยวมาลงเรือ แต่ตอนนี้ตั้งแต่โควิดระบาดก็หยุดไปก่อนนะคะ เรือก็จอดไว้ เรือก็จอดพักไว้นะคะ เรือ เรือเป็นเรือ เรือถีบเล่นนะคะ เรือถีบเล่นเป็นเรือ เป็นเรือปั่นนะคะ เป็นเรือปั่นนะคะ เรือปั่นเล่นตรงสระค่ะสุตรงสระนี่ค่ะตอนนี้ก็จอดไว้นะคะ เป็นรูปร่างเป็น เป็นห่าน เป็นหงส์นะคะ เป็นห่าน เป็นหงส์หลากหลายชนิดนะคะ หลากหลายสีนะคะ หลายสีเป็นเรือปั่นลงเป็นไปนั่งแล้วก็ปั่นปั่นในตรงสระตรงนี้นะคะ ตรงสระเวลามาพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้จอดไว้นะคะ จอดไว้ไม่ได้ไม่ได้ให้บริการ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงอยู่ตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดนะคะ ทุกท่านนะคะพามาชมนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ในสวนสะพังทองนะคะ สวนสะพังทอง สวนสมเด็จย่าที่สกลนครค่ะส่วนมากจะเป็นช่วงอากาศร้อนๆนะคะ ทุกท่าน ช่วงอากาศร้อนฤดูร้อน อากาศร้อนก็พากันมาพักผ่อนหย่อนใจกัน แล้วก็มาลงเล่นเรือนะคะเลยเป็นเรือปั่น ปั่นในสระตรงนี้แหละค่ะ แต่ช่วงนี้ยังไม่ให้บริการนะคะ งดให้บริการช่วงหน้าฝนแล้วก็ช่วงหน้าฝนอยู่ช่วงปรับปรุงนะคะ บางเรือเรือบางคันก็เสียนะคะ อย่างนี้ตัวนี้ก็เสียนะคะ เสียต้องรอซ่อม รอซ่อมปรับปรุง ปรับปรุงให้เป็นให้ดูดีขึ้นนะคะนี่ค่ะ สนามเด็กเล่น ตรงนั้นนะคะ โซนนั้นก็จะมีเครื่องเล่น เยอะอยู่นะคะ เยอะ สนามเด็กเล่นก็จะติดต่อกันนี่แหละค่ะ เป็นต่อกันไปนะคะ ตรงนู้นมันก็จะเป็น มันจะเป็นเด็ก ที่หนึ่งนะคะ เป็นที่หนึ่ง แล้วก็มานี่ก็ นะคะ ก็มีที่ขายของด้วยนะคะ มีห้องน้ำ นะคะ มีห้องน้ำ มีร้านค้า เวลาหิวอาหารก็สามารถสั่งอาหารทานได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ผู้ปกครองก็มา พาเด็กพาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะคะ มาเที่ยวมาเล่นกัน ตอนเย็นๆก็จะมี ผู้คนออกมาออกมาออกกำลังกายกันนะคะ เดินออกกำลังกายรอบสะพานทอง แล้วก็พาลูกๆมาด้วย ลูกๆก็จะมานั่งเล่น
ทุกท่านคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าถูกใจ
ค่ะทุกท่านคะ วันนี้ก็พามาชม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับปอแดงชาแนลด้วยนะคะ
สถานที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ในของสกลนครนะคะ สวนสะพังทอง สวนสมเด็จ